คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกรกฎ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูในเรื่องของการงานดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูเรื่องคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะในตัวตัวตนของตัวคุณเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้น เสริมในเรื่องของการคนที่กำลังหางานนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของตาสับปะรดเลยนะ คือเรื่องของการที่ เป็นผู้ที่ช่างสังเกตนะครับทำอะไรก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่เวลามองคนนะเวลาปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมันเหมือนว่าพลังงานในจิตใจของตัวคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยพลังงานที่ล้นด้วยความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ยิ้มให้คนอื่นบ้างทำให้ในเรื่องของเสน่ห์ของตัวคุณเวลาจะไปพบเวลาจะไปเจอใครยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันจะหนุนนำนะหนุนนำให้เกิดในเรื่องของความสมหวังนะครับในเรื่องของเวลาใครพบเจอคุณก็เกิดความสุขนะในการที่จะไปทำงานที่ไหนไปเจอผู้ใหญ่ที่มองเห็นคุณแล้วมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยพลังงานที่เอ่อล้นไปหาผู้อื่นผู้ผู้คนที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยก็เกิดความสุขไปด้วยนะครับก็จะให้เกิดความสมหวังในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าคนที่กำลังหางานช่วงนี้นะครับมีโอกาสไหม ไพ่ก็โอกาสมันเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะเต็มที่มากน้อยแค่ไหนนะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญาด้วยนะแล้วก็ต้องเต็มที่นะไพ่คือว่ามันต้องทำสุดตัวเหมือนกันนะครับทำสุดตัวหมายถึงเรื่องของการที่มีอะไรก็ใส่ให้เต็มที่ความสามารถมีแค่ไหนหรือควรเพิ่มเติมเรื่องอะไรก็เต็มที่กับมันนะครับความสามารถอะไรที่ต้องฝึกฝนความสามารถอะไรที่ต้องเพิ่มเติมก็ทำให้เต็มที่อย่าที่จะกักเอาไว้นะครับอย่าที่จะไม่เต็มที่กับมันในห่วงช่วงนี้เพราะโอกาสเริ่มมายิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของโอกาสที่มานะครับไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความสำเร็จนะมันจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนานะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ ราชินีถือเหรียญนะครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวคุณนะไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ยบางอย่างก็ต้องดูกันว่าไอ้สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันจำเป็นกับ งานที่คุณทำไหมถ้ามันไม่ค่อยจำเป็นก็โอเคเราสามารถเลิกได้หากมันเป็นสิ่งที่เฮ้ยมันต้องมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงานนะในอนาคตหรือว่าการที่คุณต้องไปฝึกฝนฝึกปรือในเรื่องภาษาในเรื่องของวิชานั้นนะในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องนั้นนะครับมันก็หากมันจำเป็นเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้นะครับก็ต้องก้าวข้ามความไม่ชอบตัวเองไปด้วยเพื่อจะให้มันเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับต้องปรับมุมมองตัวเองให้มากๆให้พักใจว่าอย่างไรนะครับไปคือว่าต้องเสริมเติมแต่งในเรื่องของความรู้ความสามารถอย่างที่บอกไปนะครับเราก็มันเหมือนต้องมองในมุมใหม่นะให้เกิดความชอบให้เกิดความ สนุกในสิ่งที่ทำและสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเกิดความสมหวังที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะมีเรื่องของการกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องเป้าหมายมากกว่าคุณมองอย่างไรคุณคิดอย่างไรกับอนาคตและเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยในเรื่องการกระทำมันก็เกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาเองมันต้องอยู่เหนือความทุกข์ความเศร้าความขี้เกียจความเหนื่อยล้าอะไรต่างๆมันต้องปังมุ่งพุ่งในเรื่องของความสำเร็จนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ปีมะโรงพญานาคเลยนะอ่านะแล้วในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการสร้างความสง่าสร้างความมั่นใจให้ตัวเองและรวมไปถึงการอ่า อธิษฐานจิตนะการไหว้เกี่ยวกับพญานาคหนุนนำนะหนุนนำเรื่องความสำเร็จความสมหวังได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีฉลูนะครับการที่หนักเบาเอาสู้การพูดเจรจาพาทีด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรวมไปถึงการที่มีวาจาที่ดีต่อผู้คนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะทำให้หนุนนำในเรื่องความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกับตัวคุณนะครับไพ่บุญญาปณิหารขึ้นว่า ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะครับการถวาย น้ำปานะก็ได้นะหรือค่าน้ำให้กับวัดก็ได้นะครับรวมไปถึงการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลอ่ะก็หนุนนำนะหนุนนำช่วยเหลือหนุนนำชีวิตกับผู้คนนะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคนที่ไม่สบายต่างๆคุณทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างดูซิเสน่ห์ที่จะดึงดูดให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องสู้ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีเรื่องของการปฏิสัมพันธ์เรื่องของการแข่งขันนะเรื่องของหน้าที่การงานแต่เสน่ห์ที่จะดึงดูดเนี่ยเอาชนะผู้ต่อสู้ได้มันคือรอยยิ้มนะมันคือพลังงานที่เอ่อล้นมันคือความมั่นใจของตัวคุณนะถ้าคุณสูญเสียความมั่นใจในช่วงนี้มันเหมือนแบบเอาชนะใครไม่ได้เหมือนกันนะเออแล้วก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เอ่อดึงดูดเรื่องของ หัวหน้างานของเรานะคนรอบข้างของเราทีมของเราที่จะสู้ไปกับเราเนี่ยถ้าหากเรามีความมั่นใจเขาก็มั่นใจไปกับเราได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยในหุ้นนั้นยิ่งมีความมั่นใจมากเท่าไหร่เสน่ห์หรือว่าความก้าวหน้าก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับงานช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิ งานช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการแบ่งเค้กนะเรื่องของการตัดสินใจนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการที่มันสุกล้นนะสุกล้นเกินไปมันก็มองข้ามเรื่องของการจัดการปัญหามีโอกาสที่จะผิดพลาดบางประการนะการมองข้ามเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันในปัจจุบันจนถึงอนาคตได้เลยนะแล้วเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมวางแผนให้ดีแล้วก็มีความรอบคอบต้องระวังนะตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่จะแนะนำอะไรบ้างอ่าไพ่แนะนำในไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือไม้นะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันต้องตัดสินใจนะในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างบางทีมันเบื่อนะบางทีมันเหนื่อยแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ให้คุณเนี่ยเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและได้ลุยได้เต็มที่นะครับอย่างที่สองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของ The Emperor นะครับในเรื่องของการกระทำของตัวคุณแล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่จะช่วยตัดสินใจแล้วก็ให้โอกาสกับตัวคุณในปัจจุบันดังนั้นทุกๆการกระทำของตัวคุณนั้นมันเกิดความก้าวหน้าอยู่แล้วถ้าคุณทำในทิศทางที่ดีแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยช่วยหนุนนำให้เกิดความสำเร็จเพราะไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือไม้นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยหนุนนำช่วยเหลืออยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับอ่ะดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันก็ต้องอ่าปรับสมดุลจิตใจของตัวคุณให้ไม่ล้นเกินไปไม่ทุกข์เกินไปนะบางบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันคาดหวังสูงเกินไปพอมันล้มลงทลายลงไปเนี่ยมันก็เกิดความเสียใจที่มันเยอะนะยิ่งเราคาดหวังสูงเท่าไหร่นะมันก็ตกมาเจ็บเท่านั้นเหมือนกันนะครับเราเนี่ยอยู่ด้วยจิตใจที่พอดีพอดีดีกว่านะครับแล้วก็ทุกอย่างมันคือความเป็นจริงอะเราก็ แก้ไขด้วยความเป็นจริงแก้ไขด้วยเหตุและผลทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้นะครับจังหวะจะดีหรือไม่ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะครับให้ขึ้นเรื่องของการวางแผนการศึกษานะครับการเตรียมตัวโอกาสมันก็ค่อนข้างจะมีเข้ามาเหมือนกันนะเอาดูซิไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรไปขึ้นในเรื่องของการที่มันมีแต่ความยุ่งเหยิงนะครับมันมีเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการจัดสรรการจัดการเรื่องต่างๆในเรื่องของการที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปขึ้นในเรื่องของการที่มันจะสูญเสียโอกาสมากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องของความเสียดายด้วยนะโอกาสมาก็คว้าเอาไว้ก็แล้วกันในเรื่องของโอกาสถ้ามันดีจริงๆแล้วเกิดจากการที่คุณเองเนี่ยมีความรอบคอบนะครับมีการเตรียมตัวมาดีมากเพียงพอเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เออบางคนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปในเรื่องของการที่ไปก้าวหน้าไปเติบโตในต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นแล้วเกิดความปังนะเนี่ยไพ่คือในเรื่องของความร่ำรวยได้เงิน เดือนเพิ่มขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสนะครับมันมาจากการที่ศึกษาเรียนรู้หรือใครที่ไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรียนต่อปโทปเอกเนี่ยมันก็เสริมเพิ่มเติมให้มันเกิดความสำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระพรหมนะเราช่วงนี้เราไปไหว้พระพรหมก็ได้นะเพื่อหนุนนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เปิดทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีมะแม่นะในเรื่องของการวางแผนชีวิตในเรื่องของการ คิดสิ่งไหนเนี่ยก็สมปรารถนาเมื่อเกิดการกระทำในปัจจุบันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เสริมดวงนะในเรื่องของการทำบุญกับเด็กกำพร้าแล้วก็ลองกินเจกินมังสวิรัติดูนะเพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณนะให้เกิดความสำเร็จผลมากยิ่งขึ้นความสำเร็จที่มันบังเกิดขึ้นในการกระทำทุกๆการกระทำของตัวคุณนะครับมันทำให้เกิดบุญเกิดกุศลและเกิดสิ่งที่มันสมปรารถนาตามสิ่งที่คุณได้กระทำหรือสร้างสะสมบุญนั่นเองแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเราจะเสริมเสน่ห์อย่างไรให้ธุรกิจตัวคุณเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดนะถ้าคิดบวกถ้าคิดด้วยพลังใจที่ดีนะครับถ้าคิดด้วยพลังงานที่เอ่อล้นมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะครับธุรกิจมีความปังอยู่แล้วถ้าคิดด้วยแง่ลบเนี่ยไพ่ขึ้นมันล็อกเนี่ยด้วยแง่ลบเนี่ยมองอะไรมันก็ลบไปหมดมองอะไรมันก็ผิดพลาดไปหมดมองอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดนะแล้วเนี่ยอยู่ที่ความคิดนะเสน่ห์สิ่งเหล่านี้มันจะส่งออกไปกับความมั่นใจคนที่ตามคุณคนที่เป็นลูกน้องคุณเมื่อเมื่อเห็นความมั่นใจเมื่อเห็นความพลังงานที่ดีของตัวคุณมันก็จะก้าวไปพร้อมๆกันและเกิดความสำเร็จได้หากคุณมองแต่เรื่องลบๆไม่มีใครกล้าก้าวไปคุณหรอกนะเขาก็ไม่รู้หรอกคุณจะพาเขาลงเหวหรือเปล่านั้นมันมีแต่ความไม่มั่นใจนั้นความมั่นใจเป็นหลักสำคัญที่จะเป็นเสน่ห์ให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจด้วยเช่นกันนะครับ งานช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิธุรกิจไพ่ขึ้นในเรื่องของการค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะค่อยๆจัดการเรื่องต่างๆให้มันเกิดความปังมากยิ่งขึ้นนะขึ้นอยู่กับการทำขึ้นอยู่กับการที่คุณเองเนี่ยต้องค่อยๆทำอย่าไปโลภจนเกินไปในช่วงนี้นะในเรื่องของการที่คอยจัดสรรคอยเพิ่มยอดต่างๆบางอย่างก็ต้องทำได้บางอย่างอาจจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าอย่าไปเร่งรีบถ้ารีบไปเนี่ยมันเหมือนเราดึงเชือกแล้วเชือกมันขาดนะอย่าไปเร่งรีบในเรื่องของการที่เฮ้ย เห็นว่ามันปังเห็นว่ามันได้เพิ่มเข้าไปนะเราลงทุนเข้าไปเทหมดหน้าตักนะ all in เลยเออมันก็มีโอกาสสูญเสียได้เหมือนกันกับการลงทุนที่มันมากเกินควรมากเกินไปอย่าโลภจนเกินไปมันทำให้มันเกิดความสูญเสียในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจต้องให้มันเป็นไปตามทิศทางที่มันควรจะเป็นก็เพียงพอนะครับ ไพ่จะแนะนำอะไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นเก้าถ้วยนะครับในเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของอ่าธุรกิจต่างๆมันอยู่ที่ทางที่มันเหมาะมันควรแล้วแหละนะครับอย่างซองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของแปดเหรียญนะในเรื่องของการที่เราใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆบ้างไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะไอ้กังวลใจต่างๆเนี่ยก็อย่าให้มันมีนักในจิตใจของตัวคุณเองเรามีความสุขในสิ่งที่ทำแล้วก็ยินดีในสิ่งที่มันเป็นก็เพียงพอแล้วอยู่อย่างพอดีพอดีนะอ่ะดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วก็คอย สร้างในเรื่องของการกระทำนะเรื่องการกระทำในเรื่องของการที่เรามุ่งเข้าชนนะเรื่องเป้าหมายในแต่ละวันเป้าหมายแต่ละปีเป้าหมายในแต่ละเดือนยอดต่างๆให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็ค่อยๆทลายเป้าหมายตัวเองไปเรื่อยๆแต่ก็อย่าคาดหวังสูงจนเกินตัวจนเกินไปมันทำให้เกิดความ ท้อแท้จิตใจเออต้องระวังตรงนี้เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่คุณทำไปคือเป็น butterfly effect คือมันเป็นสิ่งที่มันดีอยู่แล้วแล้วมันเกิดผลสำเร็จผลในสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาและสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้วนั้นเพียงแค่ว่า สร้างความสบายใจนะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจในปัจจุบันมันจะส่งผลในเรื่องของธุรกิจของคุณส่งผลในเรื่องของความมั่นใจของตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าการลงทุนในหุ้นช่วงนี้นะครับจะเป็นการลงทุนที่ดีหรือไม่นะลงทุนแล้วจะปังหรือเปล่าดูซิไพ่ขึ้นเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการประคับประคองนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความไม่แน่ไม่นอนนะมันยังมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่แต่ก็มีคนมาชวนลงทุนเหมือนกันนะครับอ่ะไม่ลงทุนเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการจุดเทียนนะขึ้นในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่นะครับเป็นเรื่องของการเตรียมตัวอืมในเรื่องการลงทุนในช่วงนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการประคับประคองนะในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการบริหารเรื่องต่างๆถามว่าลงทุนใหม่ได้ไหมเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ ความพร้อมของคุณด้วยนะครับถ้าคุณยังไม่พร้อมถ้าคุณยังยังต้องมุ่นกับทำอะไรที่หลายอย่างอยู่ก็ พับไว้ก่อนได้เพราะมันยังรออนาคตได้อยู่ไม่ได้ถึงกับการที่มันจะสูญเสียโอกาสนะครับการลงทุนมันเป็นการที่คุณจัดการเรื่องปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนแล้วค่อยไปลงทุนเพิ่มค่อยจะไปจัดสรรไปทำธุรกิจเพิ่มเติมนั้นยังไม่ใช่ค่อยยังไม่ค่อยได้จังหวะมากกว่าในปัจจุบันนั้นก็รอจังหวะนิดนึงก็แล้วกันเพื่อจะให้เกิดความปังในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนในเรื่องของอ่าพระแม่ลักษมีนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่ไปขอพรนะกับพระแม่ลักษมีนะเสริมความปังได้ด้วยเสริมความมั่งมีสีสุขนะธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆที่คุณปรารถนาก็ย่อมได้รับความสำเร็จผลเมื่อเราไปอธิษฐานนะครับองค์พระแม่ลักษมีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีจอเรื่องของคำพูดเรื่องของมิตรนะเรื่องของลูกน้อง หุ้นส่วนธุรกิจนะครับก็ต้องสร้างความเมตตาต้องสร้างความยินดีนะครับที่มันดึงดูดให้ซึ่งกันและกันในเรื่องของการกระทำต่างๆมันจะได้ไม่เกิดผลร้ายไม่เกิดผลเสียให้มันเกิดความผิดใจนะต้องเกิดจากการที่คุณเริ่มทำสิ่งดีให้คนรอบข้างก่อนและคนรอบข้างก็จะหนุนนำสิ่งดีให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ถวายสังฆทานนะทำบุญถวายสังฆทานให้กับพระภิกษุสงฆ์นะรวมไปถึงการที่ไปถอนคำสาบานถ้าคุณไปสาบานกับองค์เทพองค์ใดไว้นะครับหรือขอพรแล้วไม่ได้ไปแก้นะสาบานว่าจะให้สิ่งนั้นว่าจะให้สิ่งนี้ก็ไปแก้เสียเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายในอนาคตซึ่งณตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดนะครับหากคุณ จำได้ก็เร่งไปทำนะหากคุณจำไม่ได้ก็ต้องมีการจุดธูปบอกกล่าวเหมือนกันนะในเรื่องของการถอนคำมั่นสัญญาถอนคำสาบานต่างๆให้ ไม่มีอะไรต่อกันนะเรื่องเทพเทวาให้อโหสิกรรมให้กับตัวเราในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายกับตัวคุณในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของชีวิตของตัวคุณด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ